สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับภารกิจที่ 327 และ 328 นั่นเองเดี๋ยวไปเล่นภารกิจที่ 327 ก่อนนะครับภารกิจที่ 321 ทางรูปปั้นศัตรูนะครับเจอกับ Vampiric Soul Stealer แล้วก็ Undead Thief นะครับมาทั้งเกาะดูดเลือดและเกาะกระดูกเลย เราจะได้ร่วมทัพกับ Gaseous Uprising นะครับ Gaseous Uprising ก็คือเกาะน้ำแข็งนั่นเอง เราจะได้เล่นเป็น Prince และ Princess ของเกาะน้ำแข็งด้วยนะครับเป็นเจ้าชายเจ้าหญิงเกาะน้ำแข็งนั่นเองนะครับผมแล้วก็ระวังจะเจอกับ Vampiric Pummeler ภายใน 2 นาทีและ Undead Pummeler ภายใน 4 นาที พวก Pummeler นั้นก็คือยักษ์ใหญ่นั่นเองนะครับซึ่งมันจะใหญ่กว่าปกติเรียกว่ายักษ์ซุปเปอร์ใหญ่ รวมกำลังกับ Gaseous Uprising พี่อาร์มก็จะไม่อัพไม่ซื้อไม่ skin ไปเล่นเนาะ เอาละครับผมฝั่งเขาก็เป็น team up มาแบบนี้นะครับฝั่งเราก็ team up เหมือนกันครับแต่ว่า เดี๋ยวเราก็คงจะเน้นเป็น จอมเวทไปนะครับเราสร้างจอมเวทไปอะไรไปนั่นเองเนาะ ตอนนี้เราก็เอาเป็นนักธนูครับ เจ้าหญิงก่อน้ำแข็งไปจัดการเขาก่อนโอ้โหไม่ตายด้วยครับ ยิงหัวมัน ไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่เลย ถอยกลับบ้านก่อนดีไหม ถอยกลับบ้านก่อนครับเอาเจ้าชายปลาหอกดีกว่าครับเจ้าชายปลาหอกโหดดี270 กว่าไม่เจ็บเท่าไหร่276เราก็จะไม่เสีย unit ครับ เราจะได้ฆ่าเขาไปเรื่อยๆเกิดมาเป็นซอมบี้ spearton ใช่ไหม ได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวก็ตาย ชืบโดนใครก็ไม่รู้โอ้โดน spearton เขาครับ ตายยังโอ้ยังไม่ตายอีกเฮ้ยโอ้โหเขามาเป็นจอมเวทใช่ไหมน่ะเราเพิ่งจะสร้างจอมเวทเองนะแต่จอมเวทเขามาแล้วอะคนยักษ์เรามาแล้วครับผมเพื่อนเราสร้างคนยักษ์ครับบึ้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 บนั่นแหละตั้งรับอยู่ในบ้านแบบนี้ไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอถึงจังหวะปุ๊บเราค่อยเอากองทัพของเราออกมาก็ได้ครับ ลุยครับผมให้มันถลำเข้ามาหน้าบ้านเราจอมเวทก็จะได้โดนสตันแบบนี้ บึ้ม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 หายโอเคครับ ทีนี้ เราเอาไอ้นี่มาใช้ดีกว่าครับเจ้าหญิงนักธนูครับโอ้โหเดี๋ยว เขาเข้ามาเป็นคนยักษ์นั้นน่ะเดี๋ยวก่อนนะ เขาจะกลับบ้านไหมครับเหมือนเขาจะไม่กลับเลยครับ เราเอานักธนูเขาให้ตายกันก่อนดีไหมผมมีกระตุกด้วยเครื่องกระตุกครับผม เฮ้ยโดนตี จังโดนตีตายจนได้Undead Pummeler เขาเข้ามาโหหรือเราต้อง team up ไปสู้ครับเดี๋ยวก่อนนะ พี่ยังมีความรู้สึกว่าเราอาจจะต้อง team up สู้เหมือนกันนะใช้ skin สู้อะครับโอ้เจ้าชายก่อนน้ำแข็งเราก็พยายามสู้เหลือเกินครับ โดนบ้งโดนบึ้มกันไปครับอ่ะมีน้ำก่อนน้ำแข็งออกมาอีก เป็นยักษ์ครับบึ้มพื้นเข้าไปทำไมฝั่งเขามันมากันเรื่อยๆครับทำไมฝั่งเรามันไม่ไหวเลยครับผม มันจะตายเอาให้ได้ครับ เฮ้ยพี่อาร์มต้อง team up แล้วล่ะต้องเอา skin มาสู้แล้วล่ะครับ ฝั่งเราสร้างเนี่ยจอมเวทก็ไม่ไหวนะครับพี่อาร์มจะใช้ skin อะไรในการมาสู้กับเขาดีพี่อาร์มอาจจะใช้เป็น skin สายฟ้า up มานะ เฮ้ยเขาโหดจริงครับคราวนี้ team up กันได้โหดมาก skin หนึ่งดูดเลือดครับอีก skin หนึ่งตายแล้วฟื้นเป็นผีเป็น dead นะครับเราจะยอมไม่ได้ครับเราก็จะ team up บ้างเราจะ team up เป็นสายฟ้าน้ำแข็งครับมันก็น่าจะโหดอยู่นะ Undead Pummeler มาแล้ว Undead Pummeler ก็คือเจ้ายักษ์ใหญ่ skin กระดูกเนี่ยครับโอ้โหตัวอย่างใหญ่ โอเคโอเคโอเคคราวนี้เรายอมไปก่อนครับไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอา skin มาใช้จากสายฟ้ามาโอเคครับสายฟ้าน้ำแข็งครับก็น่าจะพอสู้อยู่เอาเป็นคนเก็บแร่ให้เก่งก่อน เก็บแร่ให้ไว โอเคแล้วเอา ป้อมมามงกุฎป้อมครับ ยักษ์ต้องมา พวกโจมตีเป็น area ที่ต้องมาครับอัพออกมามาสู้เขา สเปียร์ตอนมาโอเคครับประมาณนี้เราจะใช้ skin สายฟ้าของเราไปป่วนบ้านครับอัพเต็มมาแล้วก็ต้องป่วนนิดหน่อย ตั้งรับกันไปนะเพื่อน เดี๋ยวเราจะไปป่วนบ้านเขาก่อนก็คงเน้นเป็น ไม่จอมเวทก็น่าจะเป็น ตัวนี้นะครับ ยักษ์นั่นเองนะครับไม่จอมเวทก็ยักษ์แหละพี่อาร์มเล่นคราวนี้นะ ชึบหาย นี่ไงพอมันอัพมาแล้วมันง่ายนี่ไง เอานักธนูก่อนนักธนูนี่ป่วนมากครับ โอเค พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเขาก็จะ สร้างอะไรได้ช้าลงนะครับ เราได้คนยักษ์ละหนึ่งคนไม่ใช่ได้กำลังสร้างครับ จอมเวทครับบึ้มเราหายเลยครับผม อย่านะอย่านะอย่านะ กระแทกหน้านี่สายฟ้าออกนะจอคนเก็บแร่เรา skin สายฟ้าโหดนะเพื่อนโอเคตายไปเรานะตายทีนี้เราได้ยักษ์มาครับทีนี้เราก็เอาเป็นจอมเวทต่อเลยเขาจะยังไงกับเราครับมาบุกเราไหมครับอ๋อเป็นพวกไอ้ที่เราฆ่าเขาตายไปนะ เขาก็มาเป็นเดทนะครับกระทืบพื้น ปึ้ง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 โอเค ไปยืนหลังตัวแท้งทั้งหลายดีกว่าครับ ยักษ์เราอยู่หลังตัวแท้งนี่จะดีมาก ปึ้งหายยังไม่หายครับนี่ยักษ์ตัวนี้ครับ กระทืบพื้น ติด skin น้ำแข็งกระเด้งกระดอนกันไปติด slow กันไป ทีนี้เราก็เอายักษ์สายฟ้าของเราไปกระทืบให้โดนจอมเวทปึ้งหายโอ้โหจอมเวทอึดครับ ฝั่งเราก็เอาเป็นจอมเวทบ้างนะครับจอมเวทอีกเขาบอกว่าตอนนี้นี่ Undead Pummeler ได้ออกมาแล้วนะครับนั่นไง Undead Pummeler มาละ ถอยกลับบ้านกันก่อนครับ ไม่ต้องรีบครับ เอาเนี่ย เจ้าชายน้ำแข็งกระแทกโอ้โหไม่ตายด้วยครับ กระทืบพื้นตายไปหนึ่งครับยักษ์ Undead ตายไปครับ แต่ Vampiric Pummeler ยังไม่ตายนะเขายังโจมตีอยู่หน้าบ้านของเราอยู่ ไปไปมามายักษ์เรายักษ์สายฟ้าจะตายแล้วเนี่ย Vampiric Pummeler ก็ไม่น่าจะทำอะไรบ้านเราได้หรอกนะ โอเคยักษ์เราตายไปแล้วครับผม นั่นแหละดีมาก เอาจอมเวทมาครับ จอมเวท skin สายฟ้า ยักษ์มาอีก เราจะเอาจอมเวท skin สายฟ้าเราไปบึ้ม บึ้มสายฟ้าออกมา บึ้มอีกทีนึง บึ้มให้ติดสายฟ้าเยี่ยมไปได้ ค่อยๆทำเกมบุกกันไปครับ ยักษ์เขาหันหลังแล้วก็เสร็จเราครับ เราก็เดินไปใกล้ๆเลยครับแล้วบึ้มหายไม่หายด้วย หายไม่หายไม่รู้ขออีกทีนึงจอเวทนั่นน่ะเราบึ้มก่อนครับเราบึ้มก่อนครับ เราจังหวะดีกว่าครับเร็วกว่าหนึ่งจังหวะ เราเป็นคนยักษ์มาอีกครับเราแบบว่าเน้นไปที่คนยักษ์ บึ้มหายบึ้มหาย แล้วทำไมพวกคนยักษ์กับเจ้าชายเราไปลุยอยู่แนวหน้าอย่างนั้นล่ะครับแล้วมันก็จะตายกันนั้นนะฮะ ทำไมไม่เอามินเนี่ยนไปลุยก่อนครับไม่เข้าใจเขาเหลือเกิน อันเดดพาวเมอร์มาแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เราเล่นเป็น คนยักษ์ก่อนครับคนยักษ์ skin สายฟ้ากระทืบพื้น ทะลุโลกครับ กระทืบพื้นทะลุโลก เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงโอ้โห คนยักษ์ครับผมยักษ์สายฟ้า team up กับยักษ์น้ำแข็งครับคนหนึ่ง slow คนหนึ่งฟ้าฟาดครับ มันต้องแนวนี้ครับมันต้องแนวนี้ เฮ้ยอันเดดพอมเลอร์อย่าทำจอมเวทเราตีเขาก่อนครับเข้าหลังครับบึก นั่นแหละถ้าโดนเข้าหลังยังไงก็ตายไม่รอดโอ้โหกระตุกมาก ทีนี้ก็เตรียมบึ้มบ้านครับกองกำลังเรา94เต็มร้อยก็จัดว่าตันละเราตันละเวลเราตันแล้วครับผมกองกำลังนี่ทำอะไรไม่ได้ละเรียกกำลังเสริมนะครับศัตรูครับไหนกำลังเสริมครับไม่เห็นมีเลยครับผมไหนกำลังเสริม ไม่ออกมาละกำลังเสริมอ่ะ น่าจะออกมานานแล้วนะกำลังเสริมเพราะฉะนั้นก็บ้านแตกซะ5นาที14วินาทีครับผมพอ team up แล้วก็อะไรอะไรก็ดีขึ้นครับง่ายขึ้น327ผ่านต่อไป328นะครับภารกิจ328ครับลาวิดได้มาทำการท้าทายเราในโหมดโกลัสนะครับ เราจะได้เจอกันละเราจะต้องสู้กับลาวิดแล้วเนี่ยทั้งสองฝั่ง control unit ได้ทุกรูปแบบครับแล้วก็จะมีการ spawn มากขึ้นนะถ้าเกิดเล่นในโหมด insane ครับไม่เข้าใจเหมือนกันว่า spawn อะไรเดี๋ยวมาดูกัน กลับมาใช้เป็น skin ธรรมดากันก่อนครับเราจะได้เจอกับลาวิดเหรอครับถ้าสู้กับลาวิดมันก็จะลำบากหน่อยนะ แต่เราอาจจะเอาสเปียตอนโยนหอกใส่ได้นะครับอ่ะลุยโอ้ยผมมาถึงเอาไปซอสบามาก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปอะไรไปทำอะไรเดี๋ยวก่อนนะ ไปตีคนเก็บแร่เขาครับเพราะเราเป็นสายฟ้านั่นเอง เราก็จะโหดนะคือแบบนี้ครับนั่นแหละครับตีออกเป็นสายฟ้าสายฟ้าแบบนี้ครับ โอ้ฝั่งเขาตายกันรัวๆครับผม ใครตายบ้างก็ไม่รู้น่าจะเป็นซอสหวาดเขาก็ตายไปนะ รวมถึงคนเก็บแร่เขาก็ตายไปมากมายนะครับถือว่าเราทำหน้าที่ได้ดีมากไอตัวนี้สู้กันอยู่ครับบึ๊บหายโอเคเราเอาซอสหวาดเราไปดีกว่าครับ ชึบโอเค ชึบไม่ตายครับ ไม่ตายโอเคเอ้ยเดี๋ยวกันนะ ตีคนเก็บแร่ไม่ตายไปตีซอสหวาดตายซะงั้น ลาวิดยังไม่ต้องไปทำอะไรเขาก็ได้นะครับไม่ต้องรีบเราอยู่แถวนี้ก่อนก็ได้ซึมหายโอ้โหตอนนี้นี่ทางบ้านเรานี้โดนเขาโจมตีหนักมากครับทุกคนถอยกลับบ้านก่อนครับ ซอสวงซอสวาด spearton ออกมากันเต็มเราได้จอมเวทสัก2คนค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวเราเน้นไปทางจอมเวทแล้วกันนะครับผมในภารกิจนี้ Castle Archer เราก็โหดด้วยนะหมวกแดงครับอัพเต็มมา ทำไม spearton มันมากันไวมาก พี่อาร์มไม่สนใจอะไรละพี่อาร์มเอาจอมเวทเราไปลุยเลยดีกว่าครับเจ้า spearton พวกนี้ไม่อะไรกับเรามากนักหรอกพี่อาร์มมันทำอะไรเราไม่ค่อยได้นะครับ กลัวเป็นซอสกลัวซอสหวาดดีกว่าครับโอ้นั่นน่ะตีเราไปแล้วหนึ่งที บึ้มหาย เอาตัวนี้มาใช้ครับเอาตัวนี้มาใช้ แล้วก็บึ้มหายโอเคก็พอได้อยู่คนเก็บได้เราเยอะมากนะครับ อย่างน้อยก็มากกว่าเขาพอสมควรบึ้มหายโอเค เสก minion ออกมา ไม่ให้เขาเก็บแร่ได้ง่ายๆครับเนี่ยเราอยู่ประมาณเนี้ยเราอยู่ประมาณนี้ไว้ เราก็สามารถที่จะโจมตีทั้ง unit ทหารแล้วก็ unit คนเก็บแร่ได้พวกนี้สู้เราไม่ได้อยู่แล้วเพราะเราจอมเวทนะ เราโหดนะเพื่อนนายจะสู้เราได้ขนาดนั้น มันก็เกินไปนะจอมเวทเราตั้ง3คนนะครับ unit ธรรมดาสู้เราไม่ได้แน่นอน ทีนี้เราก็ค่อยๆตะล่อมตะล่อมครับ บึ้มหาย ลาวิดน่าสงสารมากครับทุกคน เฮ้ยกลับบ้านก่อนเดี๋ยวก่อนเอาไอ้นี่มารับศึกก่อนรับนักธนูก่อนโอเคจอมเวทมาอีกหนึ่งคนครับแล้วก็หันหลังกลับไปสู้ครับ เราก็เอาจอมเวทของเราบังคับมา แล้วก็บึ้มหายถอยหลังกลับบ้านเขากลับบ้านเราก็กลับบ้างครับเอาเขาไม่กลับครับเขาไม่กลับเราเข้านะครับ บุกแล้วครับเราบุกแล้วครับไม่สนใจครับ ไม่สนลูกใครครับ จอเวทมาอีกคนหนึ่งครับตีกันยับเลยครับผม บึ้ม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  นั่นแหละครับ เอาจอเวทตายอีกมันมีตัวมา ไอ้นักขนุนยิงจอเวทเราเฮ้ยเดี๋ยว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 เลเซอร์ป้อมครับถอยครับผม ถอยด่วนๆครับโอ้โหพลระยะละพลระยะแล้วหันกลับไปบึ้ม บึ้มไปก่อน บึ้มบึ้มบึ้มทิ้งไปก่อน โอ้มากันเพียบครับเขาก็มีจอเวทเหมือนกันเราก็มีจอเวทเหมือนกันนะจอเวทเราเยอะกว่าหรือเปล่าจอเวทเราเยอะกว่านะครับแล้วเราสามารถบึ้มเป็นสายฟ้าได้ด้วยครับจอเวทเราครับเราโหดครับแต่เหมือนทำไมจอเวทเราหายไปเยอะเลยครับผม โอ้โห เฮ้ยจอเวทเราหายหมดเลย เขามีนักธนูด้วยไง เราก็ไม่ได้ดูนะครับถอยกลับบ้านก่อนครับถอยยาวๆเลยครับไม่ต้องหันกลับไปสู้ครับเราก็อยู่ประมาณนี้ไว้ครับกองกำลังเสริมมาช่วยแล้วครับกองกำลังเสริมของเรานะ จริงๆไม่ต้องมาช่วยก็ได้นะ แต่เพราะเราอัพมาไงครับเราอัพมงกุฎมันก็เลยเวลาเลือดเหลือน้อยๆเขาก็จะมาช่วยเรานั่นเองเราก็ได้เวลาเอาคืนเขาบ้างแล้วนะเดี๋ยวเราไปลุยเลยนะครับฝั่งเขาก็ไม่เหลือใครละเหลือนักธนูตรงเนี้ยอ้าวตายหมดแล้วด้วยครับไม่เหลืออะไรละ งั้นก็จบเกมได้แล้วสิเพราะว่า เลเซอร์ป้อมนั้นก็เหมือนกับว่าเขาก็เรียกกองกำลังเสริมออกมาใช้แล้วนะครับมั้งใช่ไหม อะไรก็ไม่รู้แหละตอนนี้จะจบเกมอย่างเดียวครับพี่อาร์มไม่คิดอะไรมากครับเดี๋ยวเขาฟื้นครับเดี๋ยวเขาฟื้น คนเก็บแร่เขาก็ตายไปเกือบหมดละไม่เกือบหมดละตายไปหมดแล้วเหลือลาวิดเนี่ยลาวิดก็ไม่สนใจอะไรเลยจะเก็บแต่แร่อย่างเดียวครับเราก็หวดเขาซะเรียบร้อยตายไป ก็คือสัปดาห์นี้ต้องใช้ skin ออกมาสู้เลยเนาะ อย่ามาอีกนะ อย่านะ เลเซอร์ป้อมอย่านะครับ ไม่น่ามีแล้วล่ะเนาะพี่อาร์มว่า กองกำลังเสริมเขาก็ไม่น่ามีแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะสามารถจบเกมได้ ถ้ากองกำลังเสริมมาอีกนี้พี่อาร์มก็ไม่รู้จะสู้ยังไงแล้วนะ เพราะเราก็เต็มเหยียดของเราเท่านี้แล้วครับ ก็เหมือนกับว่าภารกิจ ที่ 328 มันก็แหล่ยากนะ ถ้าเราไม่ใช้ skin มาสู้ก็อาจจะลำบากหน่อย อาจจะต้องจุกเยอะหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่สไตล์การเล่นที่พี่อาร์ม อยากใช้ skin เฉยๆไม่มีอะไร อยากใช้คนเก็บแร่สายฟ้านะครับ8นาที9วินาทีก็ถือว่านานอยู่นะเอาโอเคครับผม328ผ่านเดี๋ยวเราก็ค่อยไปเล่น329 330ในโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม